สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ก็ เดือนนี้นี่มีทั้ง วันเด็กแล้วก็วันครูนะ อนาคตของบ้านของเมืองเราเนี่ยนะเราก็ต้องฝากความหวังไว้ที่ครูบาอาจารย์ แล้วก็ที่แน่ๆก็คือผลของมันเนี่ยต้องไปเกิดที่เด็กนะ ถ้าเด็กเราฉลาดนะ ชาติก็เจริญเมื่อก่อนนะเด็กดีเป็นศรีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญ คำขวัญของนายกแต่ละคนเนี่ยมันสะท้อนนะ สะท้อนตัวตนสะท้อนวาระนะ ก็ นายกเศรษฐาเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยแกมีความตั้งใจที่จะทำให้ดีที่สุด คนไทยเราเองที่ต่อสู้ทางการเมืองเนี่ยก็ต้องยอมรับนะว่า นะเราได้เศรษฐาแล้วก็เพื่อไทยเป็นนายกเป็นเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็น พรรคหลักนะในคณะรัฐบาลเนี่ย ก็ต้องถือว่าดีกว่าสมัยประยุทธ์จันทร์โอชา ในแง่ของความพยายาม นะครับแล้วก็การเข้าถึงนะ ถ้าเราจะพูดอะไรเนี่ยเขาแคร์มากกว่าว่างั้นเพราะเขารู้ว่ายังไงต้องกลับไปหาประชาชน ส่วนประยุทธ์นั้นเชื่อมั่นในโครงสร้างอำนาจเดิม ก็นะที่สุดก็แพ้ประชาชนละ แต่ความแพ้นะในเชิงตัวเลข นะเขาก็สามารถที่จะใช้วิธีการบิดเบือนให้มันเป็นไปตามที่เขาต้องการจนได้ แล้วก็สลับตัวโยกตำแหน่งเล่นเกมเหมือนกับนะ เรียกว่าปรับเพื่อให้ทุกอย่างมันเดินหน้าต่อในกรอบกติกาเดิม แล้วไอ้ที่หวังว่าจะไปรุกไปอะไรเนี่ยเมื่อคืนผมก็พูดในเรื่องเขาวงกตนะนะ ก็ พี่น้องก็พยายามจะช่วยกันนะ มีการพยายามจะแชร์มีการพยายามดึงคนมา subscribe ผมเห็นนะพี่น้องก็ขอบคุณมากนะ ก็ช่วยกันต่อไปนะ ทีนี้วันนี้เนี่ยนะ Thaksin where are you เนี่ยนะดร Thaksin ชินวัตร ผมเองนี่พี่น้องคงจะ ทราบดีว่าผมไม่ได้มีความ รู้สึกในด้านลบกับคุณ Thaksin นะ แม้ว่าแกจะเปลี่ยนอุดมการณ์ทั้งพรรคนะ แล้วก็รู้ว่าตัวคุณ Thaksin นะเลือกเส้นทางที่ไม่ตรงกับเราจะบอกเขาเปลี่ยนอุดมการณ์ก็ก็ไม่พูดเต็มปากไม่ได้ นะเขามาอย่างไรเขาก็ไปตามแนวของเขา แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งมันยืนคนละทางคนละจุดหรือว่านะ เป้าหมายเชิงอุดมการณ์มันอยู่ เกือบจะตรงข้ามกันนะหรือห่างกันเนี่ยมันก็ต้องห่างกันตามธรรมชาติ ไม่มีอะไรติดค้างกัน Thaksin where are you เนี่ยนะตอนที่คุณ Thaksin ลงจากอำนาจใหม่ๆเนี่ยก็มีคนพยายามจะนะอยากจะรู้สนใจ บารมีคุณ Thaksin เมื่อประมาณสัก สิบหก สิบเจ็ด หรือยี่สิบปีก่อนนู้นสมัยยังเป็นนายกอยู่เนี่ย ก็ถือว่าโอ้โหเยอะมากนะผมเองนี่ได้สัมผัสตรงๆเลยนะ กับพี่น้องประชาชน แล้วฐานะที่เป็นคนเสื้อแดงติดตามการถ่ายทอดต่างๆถ่ายทอดสดต่างๆก็บารมีแกเยอะนะ ทีนี้ ถามว่าเยอะแล้วเนี่ยนะจะไปสู้กับเขาได้ไหมเนี่ย หลายคนเชื่อว่าได้ แต่ว่าถ้าจะทำอย่างนั้นก็คือต้องยอมสละแล้วต้องสู้จริง ทีนี้เราดูแล้วเนี่ย นะทั้งคุณหญิงทั้งครอบครัวลูกๆนะแม้ทั้งอุ้งอิงเนี่ยทำธุรกิจในเมืองไทยหมดนั่นแปลว่านะครับการต่อสู้แบบ จะไปล้มล้างเนี่ยเขาไม่ทำ นะหลายคนเชื่อว่าเป็นไปได้ทำได้ แต่นั่นต้องลงทุนสูงมาก และดูเหมือนว่านะ คุณ Thaksin ไม่ได้เลือกเส้นทางที่จะแตกหัก เราก็ต้องให้เครดิตแกว่านะ ตัวแกเป็นแบบนั้นจริงๆมวลชนเอามาใช้ก็เพื่อจะได้กลับเข้าไปสู่อำนาจโดยการผ่านการเลือกตั้ง นะแล้วถามว่าเราจะไปบอกว่า Thaksin นะเป็นหนี้เป็นสินกับประชาชนคนไปตายไปเจ็บเพื่อให้ได้ประชาธิปไตยนะ ถามว่าคุณ Thaksin เนี่ย เชิญคนพวกนี้ออกมาเพื่อจะล้มล้างอะไรไหมที่จริงมันก็ไม่ใช่อะถ้าเราจะแฟร์ๆกับแกนะ แกก็ชัดเจนตลอดว่าคือการสู้ในกลไกการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยที่แกพูดนะ ประชาธิปไตยผ่านการเลือกตั้งสู้กันแบบ นะตามกฎตามกติกาว่ากันตามหลักตามเกณฑ์ นะ แล้วก็แพ้ก็แพ้ชนะก็ชนะนะแล้วก็บริหารกันไปแล้วมาแข่งกันใหม่อะไรเงี้ยนี่ก็ต้องถือว่านี่คือตัวตนคุณ Thaksin อย่างแท้จริง การที่คุณ Thaksin ตัดสินใจกลับบ้านไปนะ แล้วก็ เราเห็นถึงดีลต่างๆนะ มันก็เป็นทางที่คุณ Thaksin คิดว่าดีที่สุดนะ แล้วผมก็เชื่อว่า ในนามของคนที่เคยมีคนศรัทธาเยอะ อิทธิพลที่คุณ Thaksin จะมีต่อพรรคเพื่อไทยอยู่เนี่ยผมก็เชื่อว่าจะเป็นไปเพื่อทำให้ประชาชน นะ ได้รับ ประโยชน์ ทางด้านปากท้องนะ เพราะฉะนั้นเรื่องการให้กู้ยืมเงินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ แม้ว่านะ นโยบายของเพื่อไทยคิดใหญ่ทำเป็นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ มันได้รับการท้าทายโดยปีศาจแห่งกาลเวลานะ วันนี้หลายเรื่องที่จะทำนี่มันไม่ง่ายแล้วเพราะตัวแปรเนี่ยแปรเนี่ยมันไม่มีแค่ การบริหารเพื่อประชาชน เพราะมีพรรคร่วมรัฐบาลที่คุมกระทรวงสำคัญสำคัญ เพื่อไทยไปอยู่ในเป็นหนึ่งในห้าจอที่ผมบอกพี่น้องไปละพวกเรานี่เข้าใจแล้ว แล้ววันนี้ถามว่าคุณ Thaksin อยู่ที่ไหนนะ ถ้าเราเข้าใจว่านี่มันคือดีล เราก็ต้องรู้ว่ามันก็คือ นะ การที่เขายอมตระบัดสัตย์ยอมทำทุกอย่างเนี่ย แล้วฝ่ายที่ได้นี่ก็คือจจจจจนะได้เพราะเป็นการสกัดก้าวไกล คือเป็นผลประโยชน์ร่วมเพราะนั้นนี่ก็ต้องให้คุณ Thaksin นะ นะ แล้วยังต้องพึ่งอยู่ นะครับจะไปหักดิบอะไรก็ไม่ได้ แล้วจะเอาเข้าคุกนี่คงเป็นไปไม่ได้นะ นะ ก็จะเลื่อนจะอะไรกันไปเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องที่ ได้แต่ทำความเข้าใจอะผมนะ ถ้าเราพูดกันตามหลักตามเกณฑ์ตามหลัก กฎแห่งกรรมเนี่ยทำกรรมไว้ก็ต้องยอมรับอะไรเงี้ยนะ แต่นี้เนี่ยเมื่อเขาไม่ไม่ไม่รับโทษเขาจะไม่เป็นนักโทษชายก็มีคนพูดถึง ว่าทีคุณบุญทรงนะหรือแม้กระทั่งคุณ จะลืมชื่อกันไปแล้วเนี่ยนะ คุณ อืมนะ ที่แกเป็นนักกฎหมายนะเอ่อ แม่เดี๋ยวก็จะไปพาดพิงเนี่ยนะ เอ่อเดี๋ยวนึกชื่อน้องโบขึ้นมาเนี่ยแล้วก็คุณอะไรนะ เนี่ยเริ่มจำหน้าแล้วก็นึกชื่อไม่ออกนะ แกหายไปเข้าคุกแล้วก็เยอะเลยนะพี่น้องก็คงทราบดีผมหมายถึงใครนะ ก็ไม่ได้มีการอุทธรณ์นะไม่ได้ไม่ได้ให้ได้รับสิทธิพิเศษ เอกชัยหงส์กังวานอย่างเงี้ย อานนท์นำพาประกันตัวยังไม่ได้เลยนะทั้งที่ยังไม่ได้มีการตัดสิน คือ มาตร มาตรฐานหรือความเท่าเทียมกันทางด้านกฎหมายเนี่ย การตัดสินใจของคุณ Thaksin แบบนี้เนี่ย มัน มันสร้างความไม่พอใจมาก เป็นการได้บนความไม่พอใจของผู้คนนะ ที่จริงสังคมไทยเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปเยอะคุณ Thaksin แกก็ฉลาดแกก็กะออกว่าจังหวะนี้แหละดีที่สุด หักเอาเลยนะ ปัญหาคือมันก็อาจจะได้ก็จริงนะ คือไม่เข้าคุกสักวันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ชะลอรอเวลาจนกระทั่งถึงเวลาที่นะตามหลักตามเกณฑ์แล้วมันพักโทษได้อะไรได้ก็จะเอาตามนั้น แล้วคงเชื่อว่าคงไม่มีใครออกมาต้านอะไรเงี้ย ซึ่งวันนี้ผมดูแล้วเนี่ยแรงต้านเนี่ยนะทางฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยมันมีอยู่ โดยเฉพาะจตุพรนะแล้วก็ สนธิยานนะแล้วก็นี่แหละ ทนายนกเขา แต่จะมีแรงแค่ไหนเนี่ยเราไม่รู้นะผมดูแล้วเนี่ยน่าจะยาก เพราะถ้าเกิดว่าเขา ข้างบนเนี่ยเขาคุยกันหมดแล้วเนี่ยพวกนี้ก็กลายเป็น เป็น nobody ถ้าจะบอกว่ามวลมหาประชาชนจะออกมานี่ก็ต้องไปดูนะ กำนันสุเทพก็เพื่อนคุณ Thaksin นะ แล้วกปปสเวลาเขาพูดรู้กันว่าเฮ้ยนะ ถึงกันแล้วเนี่ยนะก็ ไม่มีใครที่จะก้าวล่วงอะไรเงี้ย คือผมพูดเนี่ย Thaksin where are you เนี่ยก็เพื่อสะท้อนว่าเออเนี่ยนะมันก็เป็นที่โจษจันกันณเวลานี้นะ อะไรที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยนะเราเดาไม่ถูกหรอก เดาไม่ถูกเพราะวันนี้มันไม่ใช่เรื่องของก้าวไกลนะฝ่ายค้านกับอะไรเงี้ย มันก็เป็นเรื่องเวรเรื่องกรรมของของคนที่เขาจองเวรจองกรรมกันนั่นแหละนะ แล้วถ้าพูดกันเรื่องตามกฎแห่งกรรมคุณ Thaksin ทำผิดจริงหรือไม่จริงไม่รู้แต่เมื่อรับโทษแล้วแต่ไม่เข้าแล้วคนหลายคนที่ยอมบางคนติดคุกติดตารางโดนยึดทรัพย์เนี่ยออกมาไล่คุณ Thaksin เนี่ยเพราะเขาเชื่อว่าคุณ Thaksin ผิด แต่เมื่อผิดแล้วกลับนะไม่ได้รับโทษอะไรเงี้ยขณะที่พวกเขาโดนยึดทรัพย์โดนอะไรกันไปนะ ซึ่งวันนี้แต่ละคนเนี่ย นะ จริงๆน่าจะแสดงความไม่พอใจอะทั้งสนธิลิ้มทั้ง มหาจำลองทั้งอะไรทั้งหมดนะ แต่ว่าแกนนำพันธมิตรแกนนำกปปสหลายคนก็ตายไปแล้วเริ่มทยอยตายสุขภาพก็แย่ แล้วคนที่พอจะมีแรงสู้เนี่ยนะก็แรงก็ไม่เหมือนเดิมนะอย่างคุณสนธิอย่างเงี้ย แล้วนี่มันก็ฉลาดก็รู้ว่าเฮ้ยเมื่อเขาคุยกันข้างบนแล้วมึงจะไปเสือกอะไรนะ ยกเว้นแต่ว่าจะมีสัญญาณมาแค่นั้นเอง ซึ่งระยะใกล้ๆเนี่ยผมก็มองไม่เห็นสัญญาณนะแต่ว่าทางคุณจตุพรทนายนกเขาสนธิยาน นะครับน่าจะเริ่มมีการขยับเขยื้อน นะครับอะไรจะเกิดก็ก็เป็นเรื่องของมันนะ แต่คนที่ถาม Thaksin where are you เนี่ยนะ ก็ คำตอบก็น่าจะอยู่ในสายลมนะ <laughs> แล้วนะเราจะเห็นชัดนะว่า กล้องเสียอะไรเงี้ยนะวงจรปิดคนขึ้นไปถามก็นะไม่ได้เจอตัว แล้วก็ถ้าถามเรื่องโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่มีคำตอบ ก็ไม่ต้องไปแปลกใจหรอกนะครับสิ่งเหล่านี้ ฝั่งอนุรักษ์นิยมเขาให้กับคนที่เป็นฝั่งเขาแรมบงแรมโบ้เนวินนะเคยได้มาหมด ถ้าไปอยู่ฝั่งเขา ถ้าคุณ Thaksin จะได้บ้างเนี่ยนะ <laughs> พวกเราก็คงในเชิงการเมืองก็รู้อยู่แล้วว่าระบอบนี้ มันจะทำอะไรให้ผิดให้มันเป็นถูกก็ได้ หรือผิดไม่ต้องรับผิดก็ได้ นะ ไอ้เรื่องจะทำให้ถูกเป็นผิดนี่นะ <coughs> มันก็คงจะ ไม่ใช่ไม่มีหรอกมันคงจะมีแต่แม้มันจะยากหน่อย ก็ต้องมีเขามีลางหรือไม่ก็อ้างอะไรที่ เป็นเรื่องจริยธรรมอะไรว่ากันไปนะครับโอเคละพี่น้องครับก็สั้นๆนะคำตอบอยู่ที่ไหนไม่ทราบนะนะ ก็แล้วแต่พี่น้องจะไปว่ากันก็แล้วกันนะ เอาเดี๋ยวยังไง พบกันใหม่นะครับ บุญรักษานะครับสวัสดีครับ